ที่คิดถึงและอยากดูภาพนะคะ ก็ เฮ้ย เบลบอกว่าตัว get out is my time ว่ะ
อ๋อโอเคได้บ๊ายบายสละที่ให้เบลแล้ว
บ๊ายบายพี่ตัว
เจอกันแพร take care
เจอกันจ้า
เจอกันจ้า
โอเค เดี๋ยวเอาพี่เบลมา ตีกันทำไมอ่ะ คุณพี่บ้าเหรอ มาพี่เบล
ฮัลโหล ถอดแว่นก่อน
จะร้อง
ความสวยงาม
จะร้องไห้แล้วว่าคิดถึงอ่ะ
ดูถึง EP อะไรละ
คิดถึงแบบ จบแล้วที่13จบแล้ว จบหมดแล้ว จบตั้งแต่อีจบหมดแบบไม่แบบทุกคนต้องไปดูย้อนหลังแล้วตอนเนี้ย
แต่ว่ายังไม่ขึ้นนี่ต้องรอใช่ไหม อ๋อตอน
น่าจะอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะขึ้นละ
อ๋อทุกคนอยากให้ไปดูมากเลยคือสนุกมากเลยขนาดเราอะเรามาดูกันเองอะ
เออ
ยังสนุกเลยเว้ย
เราสนุกมากเราลืมไปแล้วว่าแบบเราแบบ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือมันแบบ
วัยใสมากคือทุกคนก็คือวัยใสมาก
ใส่มาตอนนั้นคือเอาพลังจากไหนเยอะแยะมาแบบมาเล่นด้วยกันก็ไม่รู้อะ
จริงค่ะแม่
เพราะว่าคิดถึงเบลมากอะคือดูแล้วแบบจะร้องไห้จริงเพราะคิดถึงมาก
เมื่อกี้ ทุกคนขอเล่าว่าเมื่อกี้ก่อนแพรจะไลฟ์แพรส่งเสียงมาในไลฟ์ว่ามึงคิดถึงมากเลยคิดถึงไม่ไหวแล้วจะร้องไห้อย่างเงี้ยเราก็แบบ เราก็กินข้าวอยู่เออได้เดี๋ยวถ้าทันจะมาไลฟ์ด้วยนะก็ทันด้วย
ๆอืม
กรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบ
อยากใส่
พอคิดถึงจริงนะมันแบบ
มันเป็นช่วงชีวิตที่เหมือนแบบมันคือเด็ก แบบไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ไม่เชื่ออะไร
ตอน
วันวันคิดอย่างเดียวคือ
หาอะไร
คิดอย่างเดียวคือต้องชนะเกมให้ได้อะ
เขา เออ แบบไม่มีภาระอะไรเลยในชีวิตตอนนั้นยังแบบเด็กเลยอะปีหนึ่งอะปีหนึ่งปีสอง
แล้วคือขอพรขอพรเรื่องเรียนนี่ใช่ปะ
เออขอพอเรื่องเรียนมีปัญหาเรื่องเรียน
นี่จ้ะ
ตอนนี้ไป
ขอสุขภาพจ้ะ
ตอนนี้ต้องขอเรื่องเงินแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
ต้องขอเรื่องงานขอเรื่องเงิน
ไม่แต่ว่าไม่มีเรื่องเงินมีเรื่องสติปัญญามีความรักแล้วก็มีสุขภาพ
หมายถึงตอนนู้นหรือตอนนี้
ตอนนู้นที่มีแต่ถ้าขอตอนเนี้ยถ้าขอได้ตอนเนี้ยก็ยังขอเรื่องสุขภาพอยู่ <laughs> ไม่
อ๋อเออเออ
ก็คงต้องขอสุขภาพปะ
คงจะไม่เป็นเฮ้ย
เราเริ่มแก่แล้วอะ
มีคนบอกว่า ดูตอนสุดท้ายแล้วร้องไห้สนุก
จะร้องไห้เหมือนกันเมื่อกี้แต่ตัวบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องก็เลยแบบไม่ร้อง
นี่ก็เกือบร้องเหมือนกันเพราะว่า ฟังเพลงญี่ปุ่นไม่ออกเลยร้องอะไรกันนี่คือเสียงแกปะ
เออสิ เพลงญี่ปุ่นเพลงแรกในชีวิต
ตอนนั้นคือร้องได้ไงคืออ่านเนื้ออย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็นี่ไงมันจะมีเหมือนภาษาคาราโอเกะแบบ
อ๋อ
นากาอิโตคิกาซูอิเตะอะไรเงี้ย โอเคนะ
เออ คุณมาไลฟ์ดึกเหมือนกันนะ
สนุกสนาน
คุณ
เออ เอาจริงตอนแรกเขาถามมาเขาบอกว่าอุ้ยอยากไลฟ์มากค่ะอยากดูพร้อมคนดูตอนแรกเขาถามมาใช่ปะ
เออ
พอเห็นตารางมาก็ช็อกอยู่ว่าอู้
ไปไกลเลย
สามทุ่มเลยเหรอ
รูปเลยจ้ะ
ไปไกลเหมือนกัน
ห่างแก๊ปกันนานมากฉันนี่2
ไปไกลเหมือนกัน
โมงกว่า
ห่างนานมาก แต่ก็แบบ
ตอนแรก
สามทุ่มก็จะสามทุ่มก็ได้
พี่ท็อปอะ11 โมงตอนนั้นแบบเห็นมันแบบ pop up ขึ้นมาเฮ้ยไลฟ์เร็วมาก11 โมงนี่คือแบบยังไม่อาบน้ำเลยอะ
พี่ท็อปกับตัวด้วยแล้วดูผิด EP ตลกมากคือนางไปดู
ใช่
EP หนึ่งจริงนางต้องดู EP สองอะไรเงี้ยสักอย่าง
อ๋อใช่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 
งงหมด
อ๋อเราไปดูก่อน
อืม แล้วก็บอกตัวแบบเออแต่ก็ยังดีนะที่เราแบบเออมาไลฟ์ด้วยกันเพราะว่าตอนพี่กันน่ะน่าสงสารมาก
อ๋อไม่คือตอนแรกเราไปไลฟ์กับพี่การเว้ยเสร็จแล้วแกเข้าไปแป๊บหนึ่งใช่ปะแล้วเหมือนแกจะอยู่ต่อหรือเปล่า
เออ เออ
สรุปคือก็ไม่ได้อยู่ดิปะ
ไม่ไม่ ใช่ต้องไปทำงานไงก็เลยบอกว่าให้พี่ฝนไปไลฟ์แต่สรุปก็คือไม่รู้ยังไงลุงแกเหมือนกัน
ไม่ก็ตกลงคือนางอยู่คนเดียวเมื่อกี้ไปถามแล้ว นางก็บอกว่าเออ
จริงเหรอแล้วนางอยู่ได้เหรอ
นางก็งงเลยบอกว่านี่แบบพี่ก็ไลฟ์แบบงงๆเลยครั้งแรกของนาง ตลกมาก
ตลกมาก
เออ เอ็นดู
เฮ้ยแต่ว่าแบบ นางอ่ะพูดคำว่าอยากขอพรอ่ะใน EP 12เว้ยนี่ก็เลยแบบเฮ้ย tie-in เพลงตัวเองตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะออกเพลงอ่ะ
ใช่ปะหรือเปล่าใช่ปะใช่เหรอ
เออใช่ตั้งแต่2015นางพูดว่าแบบอยากขอพรเลยนี่แบบ
เออใช่
<gasps> แล้วก็เป็นแล้วนางก็ออกเพลงเพลงแรกคือขอพร
นางคงชอบ
โหดมากอ่ะ
นางชอบคำนี้ปะเอาจริง
จริงเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่น่า tie-in ปะ
ลุงบอยมาถามว่า Free Fire เปล่าเจอได้เลยลุงแต่ว่าตอนเนี้ยขอตั้งสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวเข้าไปแล้วร้องไห้
เออ คิดถึงเนาะเด็กๆอะตอนนั้นอายุเท่าไหร่เองอ่ะ
อืมแล้วตอนนั้นคือแบบชอบ EP 12มากเพราะว่าอยู่กับพี่เบลเยอะมากจริง Soul Sister แล้วเราไม่มีวัน
คือเราทำอะไรวะ
ห่างหายจากกันได้อีกเลย
EP 2อ่ะ ฟูจิคิว
เราไปฟูจิคิวแล้วเราก็ไปเล่นแบบเล่นเครื่องเล่นด้วยกันเยอะมาก
อ๋อแล้วเราก็ไปบ้านผีสิงกันด้วยเล่าหรือยังอันนี้แต่ว่านี้ไม่เกี่ยวที่เขาถ่ายนะ
ใช่ อันเนี้ยเออเล่าสิพี่เบลเล่าเอ้ย
คืออย่างนี้นะคะ
by the way by the way
โอ้ย ความพลังอะเนาะ นี่
ถึงว่าจะร้องไห้อ่ะ
อยู่ในกลุ่เสื้อผ้าคือจะเล่าให้ฟังนะคะคือเราไปฟูจิคิวกันใช่ไหมคือฟูจิคิวก็คือจะมีเครื่องเล่นหลากหลายและที่สำคัญก็จะมีบ้านผีสิง คือเขาบอกกันว่าไอ้บ้านผีสิงอันเนี้ยเหมือน เดี๋ยวนะถ้าสมมติเราผิดบอกเรานะคือที่เราจะได้เขาบอกว่ามันเป็นโรงพยาบาลเก่ามั้ง location ตรงนั้น
อืม
ใช่ปะ
เป็นโรงพยาบาลร้าง
เออมาก่อนที่จะเป็นสวนสนุกปะใช่ปะ
ใช่ อืม
เออแล้วเขา
ไม่ไม่มันเหมือนเป็นเรื่องเล่าแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เราก็ต้องเชื่อไปก่อนด้วยความ
อ๋อเป็นเรื่องเล่า
acting เราเก่งแล้วก็อ๋อจริงเหรอคะ
เออ เราแล้วคือเราอะเข้าไปกับ
เออ
พี่เปอร์ พี่เต๋อ
พี่เต๋อ แล้วก็เพื่อนพี่เปอร์พี่เต๋อที่เป็นคนญี่ปุ่นอะที่เป็นคนไทยที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่น
ใช่แล้วก็มีพี่พุ่มกับพี่โต้ง
หรอพี่โต้งเหรอ
เหมือนมีผู้กำกับ สองคน เอ๊ะพี่โต้ง
พี่พี่เอสหรือเปล่าหรือพี่บอล
เออเนี่ยสักคนเนี่ยในระหว่างพี่เอสพี่บอลพี่โต้แล้วก็พี่ก๊อฟโยงเนี่ยในสามคนเนี่ยสามสี่คนเนี่ยจำได้ว่า
เออ อืมอืม
มีพี่ๆเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่เราก็แบบเป็นผู้หญิงสองคนตายละ อ่ะเหมือนเราเดินกันสองคนจะไปที่ไหนไม่รู้แล้วเราเดินผ่านเขาใช่ปะ
เออแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย
เขาก็แบบ เขาต่อแถวอยู่ใช่ปะ
เขาบอกมาไหมแบบเอ้ยเบลเพราะว่ามาเข้าบ้านผีสิงกันนี่ก็แบบฮะ
แล้วเราก็แบบ อะไรก็ได้เพราะไม่ได้มีที่ไปอ่ะเหมือนเดินจะไปซื้อขนมมั้ง เดินไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอีก4 นาทีไลฟ์ตัดต้องรีบเล่าแล้ว
เอาเหรอเออนั่นแหละเดินไปไหนก็ไม่รู้เว้ยเสร็จแล้วแบบ ก็เลยก็ไปกับเขาใช่ปะเสร็จแล้วก่อนที่จะเข้านะคะถ้าใครกลัวผีอย่างเงี้ยเขาจะมีขายยันเว้ย
ยัน ทุกคนไลฟ์มันตัดเราอยากเล่าให้จบเดี๋ยวเรียกเบลมาก่อน มา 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 ไม่ได้เรายอมไม่ได้เราจะเล่าให้จบเรื่องนี้เรื่องบ้านผีสิงเพราะเราอยากเล่ามาก พี่เบล ชวนแล้วเนี่ยทำไมไม่เข้า
ทำไม มาตัดไม่ได้วะ
มันครบชั่วโมงหนึ่งไงก็คือเราไม่ยอมไงเราแบบอยากเล่าให้จบแล้วก็แบบมาเล่าต่อไลฟ์ต่อมาเล่าต่อมา
อ๋อ อ๋อ มา ต่อทุกคนโอเคพอสมมติเราซื้อยัน เราอ๋อพี่เปอร์อ่ะเป็นคนพูดว่าเหมือนแบบ
เฮ้ยเล่าไปก่อนนะแป๊บนึง
พี่เปอร์เป็นคนพูดว่าเฮ้ยน้องเบลไม่ต้องกลัวเนี่ยเขาให้ซื้อยันได้เหมือนถ้าสมมติเอายันเนี่ยไป แปะตรงแบบว่าผีอะไรเงี้ยเขาก็จะหนีไปเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องพูดคำภาษาญี่ปุ่นด้วยเขาจะหนีไปแล้วก็
ยุโนโมริ
แล้วก็อ่ะโอเคแล้วก็ซื้อมาใช่ปะเสร็จแล้วคือ บ้านผีสิงที่เนี่ยคือน่ากลัวมากเว้ยน่ากลัว
น่ากลัวมาก
คือมันติดอันดับโลก ใช่ปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันติดอันดับโลกหรือเอเชียก็ไม่รู้เว้ย
จริงปะเนี่ย
ขึ้นได้ที่ฟูจิคิวอะส่วนมากใช่มันติดเพราะว่ามันใหญ่เว้ยมัน
อืม
จำได้ปะล่ะเราขึ้นไป3ชั้นอะเราขึ้นบันไดตั้งหลายรอบ
ใหญ่มากรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทรมานรู้สึกว่าทำไมพี่เต๋อพี่เปอร์ต้องพาพวกหนูมาทำอะไรแบบนี้ด้วย
มันใหญ่มากเว้ยเพราะว่าโอเคเสร็จแล้วพอเราเดินเข้าไปใช่ปะก่อนที่จะเข้าไปในห้องนั้นอะเหมือนจะเป็นนั่งข้างหน้าเป็น introduction เหมือนเขาจะเล่าเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างของที่นี่อะไรความเป็นมาอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาบอกว่าเราสามารถ หนีออกได้ตลอดเวลาคือเขาจะมีเหมือน fire exit อะ ประตูฉุกเฉินอะ ทุกชั้นเหมือนแบบในระหว่าง hallway มันจะมีเยอะประมาณแบบ 2-3 อันอะไรเงี้ยจะออกเมื่อไหร่ก็ได้และซึ่งตอนนั้นอะเบลไม่ไหวแล้วเว้ยตอนที่แค่ฟังเรื่องราวนะไม่ไหวแล้วก็เลยแพรมึงออกกันไหม
เผื่อไม่ไหว
ก็เลย ยกมือแบบไม่ไหวแล้วอันนี้ยังไม่เข้านะอันนี้ยังไม่เข้านะแค่ฟังเรื่องราวนะ
แค่ฟังแค่ฟังแค่แบบ
แค่ฟังนะ ไม่ไหวแล้วเขาก็เลยพาไปตรงที่ฉุกเฉินเว้ย ก็เปิดประตูไป แม่งเป็นป่าคือแม่งเป็นป่าแบบ
ไม่กล้า
คือแม่งเป็น
ไม่กล้า
อะไรนะ
คือพอเปิดเป็นป่าปุ๊บ ก็เลยหันมาบอกเบลว่า แน่ใจใช่ไหมว่าจะออกไป
ไม่คือมันเป็นป่าที่เหมือนแบบเราเห็นว่า
อ่ะ
ถ้าเดินไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะมันคือจะเป็นทางข้างหน้าให้เราต่อมาแต่เราก็กลัวคือเราก็แบบถ้าเราหนีตอนเนี้ยไม่จะมีใครแบบ
อืม
เดินตามเราว่าแบบมึงจะแกล้งอะไรกูอีกปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเฮ้ย
ใช่
เออ5 คน 5-6 คนมันน่าจะดีกว่า2 คนอ่ะ ก็เลยเดินกลับเข้าไปหาพี่ๆเขาไว้แล้วแบบเออเอาวะไหนๆก็มาละมันติดอันดับโลกใช่ไหมก็ต้องไปก็ต้องเล่น
ไปค่ะ
The show must go on จ้ะ ก็เข้าไปเลย
มันติดอันดับโลกจริงเหรอนี่ต้องมา search Google หาเลยนะ
หรือไม่ถึงอาจจะเอเชียอาจจะเอเชียโลกอาจจะเยอะไป เจอปะ
แต่ในญี่ปุ่นอ่ะตอนนี้เน็ตค้างไปแล้วเพราะว่าแบบโอ๊ยคุณใช้แก้วเราเหรอ
ใช้ที่บ้านตลอดเพราะว่ามันใส่ความเย็นได้นี่คือใส่น้ำแข็งตั้งแต่แบบ10 โมงเช้าอ่ะ
เฮ้ยบ้าไหนบอกว่าตื่นไม่ทัน11 โมงไง
อ๋อไม่ผู้ผิดตื่นมาออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งประมาณกี่โมงอ่ะเสียสัก
อ๋อ โอเคโอเค
10 โมงครึ่ง10 โมงครึ่งละ
อ๋อน่าจะเป็นแบบ
ติดปะติด
บ้านผีสิงที่ใหญ่และสยองที่สุดในโลกที่สวนสนุกฟูจิคิวขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่น่าไปลองดีเลยว่ะ
เราผ่านมาแล้วค่ะทุกคน ผ่านมาแล้วจ้ะ
เราไม่น่าไปลองดีเลยให้กลับไปไปอีกปะ
ไม่ไป
แต่แพ้เพิ่งกลับไปนะ
แล้วคือ ใครนะเจ็ด
เพิ่งกลับไปเมื่อประมาณ เนี่ยได้ไปเล่นประมาณ2
แรก
ปีก่อนมั้ง
จริงเหรอ
ไปเล่นบ้านผีสิงด้วยฟูจิคิวใช่
โอ้แล้วน่ากลัวเหมือนเดิมปะ
อืม
เฮ้ยมันน่ากลัวมากทุกคน
แต่ว่าก็ซื้อยันเหมือนเดิมอะ
แต่ความตลกของยันคือถ้าเราพูดแบบพูดคำนั้นนะของญี่ปุ่นอะเหมือนไล่อะแล้วเราก็โชว์ยันให้เขาอะ เขาจะเดินเหมือนสมมติเขาเข้ามาอย่างเงี้ย
มันจะเป็น มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
เออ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 
มันจะเป็นอย่างนี้สมมติว่าตรงเนี้ยเป็นเราเดินมาทางนี้ใช่ไหมแล้วผีโผล่มาอย่างนี้แห่ปุ๊บโชว์ยันปุ๊บ
เออ
สมมติโชว์ยันเสร็จผีก็จะ
เออเออ เออตลกมาก งงมากแบบสมมติเข้ามาแบบเฮ้ อ้า อย่างเงี้ยอ้า
แล้วก็
อย่างเงี้ย
แล้วก็ถอย
ตลกมาก
โอ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะไอ้แก้วหมุนก็สนุกอ่ะ
แต่ว่า เราจำได้ว่าเราแบบก้มหน้าทั้งทางเลยเรากลัว
ใช่ใช่เบลแบบคือเบลอยู่อย่างนี้ตลอดอ่ะ
เออ เรากลัวมาก เออแล้วเราก็จับมือใครวะจับมือแพรมั้ง
แล้วนี่ก็แบบ นี่ก็พยายามแบบ เบลมันไม่มีอะไรเว้ยมันไม่มีอะไรจริงมันไม่มีอะไร
เออเออเออ
เงยหน้ามาเงยหน้ามาเบลก็แบบไม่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 แล้วพอพี่เต๋อมาจับแขนเขาว้าวฉันก็แบบพี่เต๋ออย่าแกล้งอย่าแกล้งเบล
น่ากลัวมาก
แต่สนุกมากเลยอ่ะ
แต่มันแปลกมากเลยเว้ย
พี่เบลกับผี
ทำไม
เฟยถามว่าพี่เบลกับผีอะไรน่ากลัวกว่ากันคะ
คิดว่าอะไรล่ะคะคุณเฟย
อุ้ยมันน่าจะไลฟ์ได้มากกว่าสองคนเนอะจะได้เอาเฟยเข้ามาจอยด้วย
ไม่ใช่ซูมเนาะ
<laughs> คือทำไม่ได้
เราต้องไปเปิดแอปกันแล้วแหละค่ะถ้าอย่างนั้น เฮ้ยแต่สนุกมากอ่ะเหมือนแบบ
ให้ คนเข้ามาจอยไลฟ์มาฟังให้มาฟังเรื่องราว
เออแต่คือสนุกมากรู้แล้วเหมือนแบบเฮ้ยคิดถึงตอนเด็กมากคือทุกคนวัยใสมาก ทุกคนแบบใส
เออแบบ
มาก
ไม่ไหวคือตอนนั้นคือแบบ พอเห็นหน้าตัวเองแล้วคือรับไม่ได้เหมือนกันอะคือแก้มจะแตกอะ
ก็คือ ใช่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักโบท็อก
ยังไม่รู้จัก meso fat
ใช่ยังไม่รู้จักโบท็อกโอ้อย่าให้รู้จักเชียวนะจริงๆ
ไม่งั้นหน้าตึงเกาหลีหน้าตึงละแบบ
เฮ้ย ตลก ทุกคนตลกมากเราอะไปหาหมอโอ๊คตั้งแต่เด็กๆใช่ปะแบบตั้งแต่เด็กคือไม่ทำเลยนะทำแบบสิวทำแบบทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทำตั้งแต่แบบอายุแบบ
อืมอืม
ยังไม่20อ่ะ เสร็จแล้วเวลาก็ผ่านมาเลยใช่ปะเราไปหาเขาอีกทีประมาณ2
เฮ้ย
ปีที่แล้วเว้ย เราไปปรึกษาเขาเรื่องแบบโบท็อกคือเราไม่เคยทำมาก่อนเราก็แบบต้องเริ่มทำแล้วอะไรนี่แบบหมออยู่กับตั้งแต่เบลยังไม่
อืม อ่ะ ค่ะ
หม
เออ
อเจอตั้งแต่เบลแบบยังไม่ทำเลยนะนี่เบลต้องทำแล้วเหรอเนี่ย
น่ารัก
ไวแล้วค่ะเอาจริง
แปลว่าแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้อยากคือแบบอยากหาหมอหน้ามากก็คือ
อยากทำหมอหน้ามากค่ะทุกคน อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อืม เนี่ยคือไม่ไหวแล้วอะจอไลน์คือไม่มีแล้วนะตอนเนี้ยแบบ
เชื่อปะว่าแบบถ้าสมมติโควิดหายนี่คือทุกคลินิกนี่คือเต็มหมดเลยนะผู้หญิงนี่คือแบบ คิวเต็มจ้ะ
ไม่ เราทั้งคู่แหละหนักเลยตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยถ้าเกิดออกจากมีคนเดียวที่ดีคือแพทนะเพราะว่าแพทออกกำลังกายทุกวันแบบหนักออกหนัก
ขยันมาก
อืม
ขยันมากงงไปเลย
อืมแต่เราก็ออกทุกวันนะเราก็มาหาออกทุกวันเลย
อุ๊ย มีคนเม้นว่าสมัยนั้นมัธยมปลายอยู่เลยตอนนี้จะจบตรีแล้วคิดถึงเนอะ
หมายถึงพวกเราเหรอ
หมายถึงพวกเขาหมายถึงคนที่ดูเนี่ย
โอ้มันนานขนาดนั้นแล้ว
ตอนนี้จะจบตรีแล้ว เฮ้ยมันนานมากเธอคือแบบ ตอนนั้นเราอยู่
มัน 2015นะเว้ย
ปี 2015
2015ใช่เมื่อกี้
5 ปีอะ
นานนะ5 ปี
5 ปีนานมากแม่
สวยขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วแหละจริง
ก็คือจริงๆ เปลี่ยนมาก <laughs> ทุกคนเปลี่ยนมาก สุด เอาจริงตอนนั้นคือเรา
ๆไม่แต่ว่าสนันฉัตรเหมือนเดิมอยู่
baby fat เยอะมาก อะไรนะ
แม่ฝนนะแม่ฝนยังได้อยู่
แม่ฝนยังเด็กเหมือนเดิม ตลกมากคือเราไปไลฟ์กับแม่ฝนมาใช่แม่ฝนคือ
ยังเด็กเหมือนเดิม
จำได้ทุกเหตุการณ์เลยแม่เก่งมากแม่ความจำดีมาก
นี่คือจำอะไรไม่ได้เลยแบบดูแล้วก็แบบเฮ้ยเมื่อกี้ที่ประกาศว่าสีไหนชนะใช่ปะนี่ยังแบบไอ้ไอ้ไอ้คือคะแนนอยู่ที่โหลแต่ยังจะมาลุ้นอะไรก็ไม่รู้
ลืมไปหมดเลยแม่ฝนคือแบบว่า
เออลืมหมดแล้ว
แม่ฝนบอกว่าอะไรที่แบบสามารถคุยต่อได้แม่จำหมดเลยตลกมาก แล้วเราแบบเราก็ฟังแบบโหแม่จำได้ไงวะ
เลย เก่งอ่ะแม่เก่งอ่ะ
มีคนถามยังไม่ง่วงกันเหรอคะ
เออ คือตอนนี้ อะดรีนาลีน อะดรีนาลีนมันหลั่งอยู่ค่ะ
มันหลังอยู่อะค่ะ
<laughs> เมื่อกี้มันจะ กำลังจะร้องเพลงฮอร์โมนแต่ว่า มันมีคำว่าอะดรีนาลีนอะแต่จำไม่ได้
อ๋อ มันพลุ่งพล่านนะคะ
เออมันพลุ่งพล่านแบบก็
โอ้
โซแลกกู
ทุกคนเอาจริงเราร้องเพลงนี้ไปนะ โกโก้ฮอร์โมนเนี่ย
โพสต์ไปแล้ว
แต่ว่า
ฉันโพสต์ไปแล้ว
พอเสียงมันหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเสียงไหนคือของเบลอะไรเงี้ย
แต่ว่าร้องกันเยอะร้องกันเยอะ
เรากันเดี๋ยวอยู่
ทุกคนกลับไปฟังได้ถ้าใครคิดถึงพวกเราสองคนนะคะก็สามารถดูผลงานล่าสุดของพวกเราได้ก็คือ Game of Teams
ใช่แล้ว
หรือว่าจะดูเก่ากว่านั้นผลงานแรกที่เราร่วมงานกันนะคะ
Hangover
แบบ Hangover 2015 ค่ะอันนั้นก็สนุกมากเหมือนกัน
เฮ้ยเราแอบกลับไปดูด้วยสนุกมาก
จริงเหรอดูในไหนอะ
ดูใน YouTube เหมือนแบบมันขึ้น suggest อะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอมีเหรอ
มี YouTube ยังมีอยู่เลย Hangover Thailand ไปดูได้
โอ้อยากดูมากอยากดูมาก2015
ก็ทุกคนก็ไล่ดูผลงานเก่าๆของพวกเรากันได้เลยนะคะช่วงนี้
มีคนบอก แก้คิดถึงเนาะ
ที่ยังต้องอยู่บ้าน ว่างๆ
Hangover Thailand 2015อุ้ยถ้าเกิดมีนะคือพรุ่งเนี้ยจัด
ยาวๆมีป้ามีเพราะเห็นเพิ่งดูอยู่
หรือว่าอุ้ยมีจริงด้วยอ่ะ ถ้าใครอยากดูนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ เดี๋ยว ถ้าอยากดูแบบเป็นซีรีส์ยาวๆก็เรียนเชิญนะคะฮอร์โมนซีซั่น1 2 3ใน Netflix ค่ะ
ดูไปเลยจ้ะดูไปเลย
ครบไหมครบเลย ดูไปเลยดูสบายๆเลยค่ะ
มีคนบอกว่าดูเบลขับรถใน
โอ้ย
Hangover โอ้ตอนนั้นเราขับแย่มากเว้ย ตอนนั้นคือเราขับไอ้ที่เราไปด้วยกันอะคือเราตอนนั้นเราเพิ่งขับรถเป็นแค่แบบ ไม่ถึงปี แล้วเรายังถอยเข้าซองไม่ได้เลยเว้ย แต่อย่าว่าตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังไม่เก่งเลยนะ
แต่ก็ ตอนนี้ได้อยู่ตอนนี้เชื่อใจได้แล้ว
คือตัวอะไรพอได้อยู่
ฉันกล้านั่งฉันกล้านั่งโอเคอยู่
นะนั่ง
กล้านั่งกล้านั่ง
นี่
รู้สึกว่า
LINE TV มี
สามารถหลับได้ LINE TV มีค่ะ มีทั้ง Hangover 2015 หรือว่าจะดู 2016 ทริป 3 ก็ได้นะคะ 2016 ทริป 3 เบลไปค่ะ
เออนั่นก็สนุกอันที่แบบเราไปเฉยๆอะ ที่พวกเขาไปถ่ายรายการกัน
ใช่ที่มากับหมวยใช่ไหม เนี่ย เห็นขึ้นในเนี้ย
มีคนถามว่ามีแบบคอนจบ GTH ไหมคะ
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจ
เออ อ๋อ ใน LINE TV ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ มี Game of Team ก็มีค่ะใน LINE TV ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะฉันพูดไปแล้ว เอ๊ะ
อืมฉัน
มีส
มีฉันว่ามี
ิ ค่ะ งั้นพวกเราสองคนก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ <laughs> เพียงเท่านี้ไม่ใช่เพียงเท่านี้ คือขอโทษทุกคนด้วยที่ต้องมาไลฟ์แบบกระทันหัน
เพียงเท่านี้
เพราะว่ามันต้องเล่าจริงๆเรื่องบ้านผีสิงอะคือมันไม่ไหว
ของเรา มันตลกมาก